ผมมั่นใจว่า ดีลลับเนี่ย ในการโค่นพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย จะถูกรุมกินโต๊ะเพราะเหตุผลว่า คุณไปฟ้องชุดนู้นชุดนี้ฟ้องคณะพนักงานสอบสวน200กว่าคนฟ้องชุดนี้30คนวันนี้ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เต็มไปหมดเลย ประเทศนี้เมืองนี้ แดกกันจนร่ำรวย รับสวยกันจนรวยกันปุงปิ้น อดีต นายทุนพลังงาน เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรมากมาย มีใครก็ไม่รู้เป็นตำรวจอยู่แถว เซ็นทรัลลาดพร้าว สนับสนุนดูแลนายพลคนนี้สนับสนุน เจ้าสัวพลังงาน จนปัจจุบันนี้มีเงินแสนล้านพี่น้องประชาชนคนในประเทศ การร่วมมือกันวางแผนในการยึดอำนาจครั้งนี้ ไม่ใช่ทำเฉพาะแค่ ฝ่ายการเมืองหรืออดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอเสือมีการทำกันเป็นกระบวนการ เขาเรียกว่ากลุ่มหยางเติร์ก ในการยึดอำนาจ พลตำรวจตอศักดิ์สุวิมล ที่ไม่ใช่เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ ถามปลัดทิงว่า กล้าพูดกับผมไหมว่าเรื่องที่คุณพูดกับผมว่าเอกมีเส้นทางการเงินถึงจากเว็บพนันแต่ผู้ใหญ่ขอมาคุณเลยต้องยุติเรื่อง คุณกล้าบอกผมไหมว่าไม่จริง ผมสามารถเอาผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจ อยู่กับคุณนั่งกับผมเนี่ย นะ คุยกับคุณเนี่ยสามสายเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย ยืนยันได้ว่า คุณหักหลังเพื่อน คุณไม่ถึงประธานปปง. ดูแลเอกรัฐลิ้มสังกาด ที่เป็นรองเลขาธิการปปง.แต่พบว่ามีการโอนเงิน 560,000 ให้กับเอกรัฐลิ้มสังกาด จากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ผมถามว่าคุณเป็นประธานการสอบสวนคดีนี้ แล้วคุณล้มมวยเนี่ยแล้วอย่างนี้คุณจะมีความเป็นธรรมได้ยังไงคุณปลัดชิง ปลัดชิงเป็นใครพี่น้องประชาชนเดี๋ยวกด Google ให้ดู จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไม่ค่อยอยากจำคนแบบนี้ เพราะว่า ผมคิดว่าจริงๆเขาเป็นคนดีนะในความคิดผมแต่พอมา เจอกับตัวเองเลยรู้ว่าคนคนนี้ไม่ไหว ก็คือคุณฉัตรชัยพรหมเลิศหรือปลัดชิง วันนี้ถ้าคุณปลัดชิงยังเป็นกรรมการสอบเนี่ย พลเอกต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยผมว่าไม่แฟร์ คุณปลัดชิงมีเบอร์โทรผมอยู่แล้วอัจฉริยะเบอร์อะไรคุณปลัดชิงรู้ โทรมาได้เลยหลังไลฟ์สด ว่าที่ผมพูดไปไม่จริงคุณปลัดชิงไปฟ้องผมได้ที่ศาลอาญารัชดาหรือศาลไหนก็ได้ผมจะนำหลักฐานมาให้พิสูจน์ให้ปลัดชิงรู้เลยว่าผมได้มีการบันทึกเสียงไว้เหมือนกัน ว่าปลัดชิงเนี่ยได้คุยกับผมเรื่องเอกลักษณ์ลิ่มสังกัดว่าอย่างไง วันนี้เปิดเนี่ยเปิดทุกประเด็นเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับ เพื่อชาติบ้านเมือง ถ้าเราปล่อยให้มีการ รังแกคนดี นะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์แอบแฝงกัน และบ้านเมืองจะอยู่กันอย่างไร การใช้ดีลลับ การใช้อำนาจมืด ในการรังแกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ที่ผมต้องออกมาพูด จริงๆจะมีการแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสที่แล้วลงที่ผมมีการจองโรงแรม ที่นนทบุรีพาเลทไว้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากผมติดภารกิจต้องเดินทางไปวัดบางคลานวันศุกร์ จึงไม่สะดวก วันนี้จึงเปิด ให้เห็นชัดเจน เอาละเรามาพูดถึง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบ้าง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ประกาศอยู่เสมอโดยให้ทนายความ มีการประกาศว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเส้นเงินเกี่ยวข้อง ไม่มีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ไม่รู้เรื่องลูกน้องตัวเองไปเอาบัญชีม้ามาโอนเงินให้กับตัวเองและครอบครัว ไม่รู้เลย มีการออกมาเรียกจากพนักงานสอบสวนครั้งที่หนึ่ง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ก็ใช้เทคนิคที่มีกุญซือดี อ้างปวิทยา ว่าไม่ได้รับหมายกับมือ พนักงานสอบสวน ผมเชื่อว่าก็ต้องมีความเก๋าพอสมควรเพราะว่า มีถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน ย่อมรู้อยู่แล้วว่าการส่งหมายเรียกให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นอกจากส่งที่ทำงานแล้ว ส่งที่บ้านแล้ว ก็ต้องส่งไปที่ภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนด้วย ต่อมา มีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ใช้มุกเดิม อ้างว่าไม่รับหมาย ให้ทนายความออกมา ยืนยันว่า มีการส่งสำนวนคดีนี้ไปแล้วปปช.อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า ในคดีมินนี่เนี่ย การตั้งโจทย์ของพนักงานสอบสวนมันตั้งผิดตั้งแต่แรก มันนั้นมันไม่ยุ่งอีลงตุงนังหรอก มันมีคดีมินนี่เป็นคดีหลักของเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็มีแอดมินอะไรต่างๆถูกจับหมด การที่มีการโอนเงินจากบัญชีม้าไปยังบัญชีอื่นเนี่ย มันต้องเป็นคดีคดีหนึ่งคดีสมคบกันฟอกเงินส่วนคดีบินนี่เนี่ยเป็นเรื่องของเว็บพนันออนไลน์แล้วก็เปิดรับกินรับใช้แล้วก็เป็นข้อหาฟอกเงิน แต่คดีคนที่มีการเอาบัญชีม้าไปโอนเนี่ยให้กับใครก็แล้วแต่ ต้องเป็นคดีสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงิน ทีนี้โจทย์เนี่ย เปิดคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยไปตั้งผิดไปตั้ง149157จึงเป็นตำแหน่งทางราชการ ต้องเอาไปส่งให้กับปปช.ถ้าเป็นคดีฟอกเงินเป็นความผิดส่วนตัว ไม่ต้องส่งให้กับปปช.แต่เมื่อโจทย์ตั้งผิด คนที่ทำคดีนี้ ตั้งโจทย์ผิดตั้งแต่แรกจึงเกิดอีลุงตุงนางมาถึงทุกวันนี้ ต่อมาคดี BNK ตำรวจเริ่มรู้แล้วว่าไอ้โจทย์ครั้งแรกเนี่ยตั้งผิด จึงมีการตั้งข้อหาคดีฟอกเงินอย่างเดียว จึงไม่จำเป็นต้องส่งปปช.ตามที่พนักงาน สอบสวนเนี่ย ไม่ต้องส่งปปช.ถูกต้องแล้วการที่ ทนายความของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานออกมาบอกว่ามันเป็นสำนวนคดีเดียวกันนั้น คุณรู้เนื้อหาในสำนวนได้อย่างไรครับคุณทนายความ การที่คุณเอาเส้นเงินมาแสดง ที่โรงแรม คุณเป็นทนายความคุณต้องว่าความในศาลครับ คุณไม่ใช่เอา ความลับในเส้นเงินความลับในบัญชีธนาคารความลับในทะเบียนราษฎร์ความลับในโทรศัพท์มาเปิดเผยสาธารณะได้คุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองการเข้าถึงทะเบียนราษฎร์มีอัตราโทษ10 ปีการเข้าถึง ข้อมูลธนาคารการเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ มีอัตราโทษอย่างไรคุณรู้อยู่แล้วว่าโทษหนัก คุณทนายคุณยังโชคดีนะคุณใช้อักษรย่อต่อเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมถามว่า เมื่อคุณทำเองแล้วเนี่ย ไม่เป็นที่พอใจของคนที่ต้องการให้คุณแฉ พรุ่งนี้จะมีทนายคนดัง ออกมาแฉเส้นทางการเงินของ ตำรวจ3 นาย โดยมีการระบุถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลด้วย ผมก็อยากจะฝากทนายคนดังว่า ในคดีถุงเงิน6 ล้านเนี่ย นะครับเวลาแถลงเนี่ยแถลงใหญ่โต แต่เวลาไปให้การที่กองปราบเนี่ยให้การคนละเรื่อง ระวังจะไม่มีที่อยู่นะครับนะ ผมเตือนด้วยความรักและหวังดี เพราะในคดีที่มีการแจ้งความเท็จผม4 แห่ง ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ วันนี้ก็มีการสืบพยานเรียบร้อย คุณลองไปถามทนายความของคุณดูแล้วกันว่า นะ ศาลมีคำสั่งว่าอย่างไร พรุ่งนี้คุณเปิดอีก ไม่เกิน2 วันคุณถูกฟ้องแน่นอน อันนี้ไม่ได้ขู่ทางโซเชียลแต่บอกให้รู้ว่า ถูกฟ้องแน่นอนไม่เกินวันพฤหัสบดี จะเปิดอะไรของใคร ให้มั่นใจนะครับว่าไม่เป็นของแท้ เอาบัญชีม้ามาจากไหนเอาบัญชีใครมาจากไหนเอาโทรศัพท์มาจากไหน เอาข้อความมาจากไหน เปิดให้ได้ของแท้ ผมชื่นชมนะถ้าจะเปิดของจริงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้ามีการเปิดเผยสาธารณะและเป็นข้อมูลจริงไม่มีการปั้นแต่ง ผมเห็นด้วยในการเปิดโปงเพื่อให้มีการ ขจัดทำลาย การเรียกรับส่วยทั่วประเทศ ของตำรวจก็ดีของหน่วยงานอื่นก็ดีแต่ขอให้เป็นของจริง ไม่ใช่เอามาต่อรอง ไม่ใช่ให้กับพิธีกรชื่อดังเมืองไทยนะ ไม่ใช่ให้พี่หนุ่มกรรชัย <coughs> โทรไปหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ว่าทนายตั้มอยากคุยด้วย ไอ้อย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะเขาไม่คุยด้วยหรอกเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด หากเขาทำผิดเนี่ย ป่านนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ล่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย นะครับตั้งแต่ก่อนเป็นผบ.ตร.แล้ว คงไม่ปล่อยมาถึงวันนี้หรอก ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้ขอให้ดูต่อไป ผมบอกให้เลยว่าจะมีการตายกันเป็นเบือ พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ ผมมั่นใจว่า ดีลลับเนี่ย ในการโค่นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย จะถูกรุมกินโต๊ะเพราะเหตุผลว่า คุณไปฟ้องชุดนู้นชุดนี้ฟ้องคณะพนักงานสอบสวน200กว่าคนฟ้องชุดนี้30คนวันนี้ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เต็มไปหมดเลย ถ้าคุณสร้างศัตรูเต็มไปหมด ที่สำคัญ คุณไปเช็ครายชื่อ คณะพนักงานสอบสวนให้ดีๆนะ ว่าเขาเป็นเด็กของใคร เขาเป็นเด็กของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอเสือทั้งนั้น แล้วถ้าหากคุณโดนคดี ใครได้ประโยชน์พี่น้องประชาชนคนประเทศใครได้ประโยชน์ เพราะมันเหลืออยู่3คนไง เหลือกิตติรัตน์พันเพชรเหลือธนาชูวงศ์ เหลือท่านไกรบุญสวดทรง ผมให้ข้อคิดแค่นี้แหละ ว่าใครได้ประโยชน์